สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2568 นะครับบรรยากาศฝนตกพี่น้องนะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์ นะครับผมงวดที่ผ่านมา 65 ตรงๆ พี่น้องฝนตกตั้งแต่เช้า นะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ เข้าไปหาอาจารย์น้ำกันนะครับ อยู่พอดี <laughs> โอ้ฝนตกตั้งแต่เช้า
โอ้ใส่แต่ตกแต่ตี 2เมื่อคืนครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชม โอ้นะครับ65 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับ65 ตรงๆ
ครับ
เอา
หลักร้อยพลาด
วงนะครับอาจารย์ตัวที่มันเข่าในวงนะครับผม
โอเค ครับผม
65 ตรงๆเหล็กเด่นเหล็กวิ่งกับแม่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เด่นบนวิ่งบน5พี่น้อง65 ตรงๆ
ครับ
<laughs> เอาท่านผู้ชม นะครับ ถ้าได้เข่าละเข่า เง่าเด้
ผมมาที่เขาตอนนี้อย่างนี้ ครับ
เอานะครับวันนี้วันที่18 สิงหาคม 2568นะพาเดินทางมาหาอาจารย์สิงห์พี่น้องนะบ่าวเฒ่ากะ
ครับ อ่า
มีน้ำใจให้อาจารย์
อ่า
นะครับผม
ขอบคุณในไลน์
บ่โชคบ่มาดอกพี่น้องแต่ว่ามีน้ำใจให้อาจารย์เพิ่น
ครับ <laughs> เออ
เอาจึงได้อาจารย์งวดนี้ได้คือเก่า
ได้คือเก่า
นะครับผมบ่ต้องรออาจารย์ว่า
เมื่อกี้ ครับเมื่อกี้ผมมั่นใจหาหลักหน่วยมันกับเขาพอดี
มันใจหา
เมื่อกี้นี่เด้
แม่นครับเพราะว่าอาจารย์จับหาอยู่หลักหน่วย
ห้า หลักหน่วย งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าสูตรเก่าครับ
สุดเก่า
ผมว่าเขาอีกแล้วครับ
มันใจถูกอีก
มั่นใจเลยตัวเดียว ครับ
โอ้ มันใจคักงวดเนี่ย
สูงแล้วแล้ว
ท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันบาดนี้งวดที่แล้วนี่คือมันใจหาหลักหน่วย
ครับ
นะครับอาจารย์ก็เน้นหาเลยพี่น้องเด็กเด่นเล็กวิ่งหา
ครับ
5อยู่หลักหน่วยนี่8 5 9 5 6 5 7 5 มา6
สี่คู่ครับ
5ตรงๆนะครับชุด3ตัว
หลักร้อยพลาด
หลักร้อยบ่เขาเนาะ
ถ้าหลักร้อยเป็นหกก็จะโดน
เอา
เออ
งวดนี้มาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม
อ่ะเบิ่งนำกันเนาะ มั่นใจคือเก่าแล้ว
มันใจให้เรา
หลักหน่วยครับ
<laughs> เอานะครับให้อาจารย์เป็นบอก FC
อ่ะ วิ่งบน
ครับ
5กับ6 56
ครับ
76
ครับ
86 50
ครับ
กันห่างๆไว้จักหน่อยตัวนี้
กันห่างๆบ่
ครับ46ครับ
46เอ้า
ตัวมั่นใจ4คู่นี่แหละครับ
คือจะมาตัวเก่า
บ่รู้เลยครับมันตกมาแบบนี้ครับ
ตามสูตร
ตามสูตรครับ
ตามสูตรได้ยังซี่
ครับตัวหลักหน่วยนี่มั่นใจแห้ง ถ้าบ่มักตัวจับนี่ให้ไปจับใส่เอาเพราะหลักหน่วยผมว่าแน่นอน6แน่นอน
งวดนี้มั่นใจ6หลักหน่วย
เซียนวิ่งให้วิ่ง6เลย บนครับ
คืองวดเมื่อกี้มั่นใจหาหลักหน่วย
มั่นใจหาครับ
งวดนี้อาจารย์มั่นใจ6หลักหน่วย
ครับ ผมมาอยู่เมื่อกี้นี่ผมว่าหานี่สามารถหลักหน่วย
ครับ
ถ้าว่ามั่นใจหลัก10ก็ไปรูดเอา
ครับ
งวดนี้ผมว่า ท้ายนี่6ยืนเลยหน่วยบนครับ
ครับ
หลัก10บ่มั่นใจก็จับซะเองแต่ผมจับให้มีอยู่4คู่ครับ
ครับ
56 76 86
ครับ
ครับ
แล้วก็50
50
46นี่กันไว้ห่างๆแต่ว่าจะมีกัน46อยู่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ56
ครับ
76 86 50 4คู่นะครับผมชุด3ตัวอาจารย์
ชุด3ตัวนี้
ครับ
956 950ครับ
956 950
จะไป2คู่ครับ
เน้นนี่คือเน้นตัวเก่าเลยงวดที่แล้วออก6หางวดนี้เน้น56
ครับ
ตัวร่อง50
ครับ
โอ้ชุดบน
แต่ผมมั่นใจตัว6ท้ายแห้งขนาดเลย
ครับ มั่นใจ6หลักหน่วยคือมั่นใจก็เลยมั่นใจ956
ครับระหว่าง6กับ0นี่รับ6กับ0นี่เป็นเลขท้ายเป็นเลขหน่วยบนครับ
ครับ
เซกแล้วนี่จับ6ครับ
ครับผม
เพราะ6ส่วนหลายสุดแบบเดียวก็เมื่อกี้นี่นะ
หลักร้อยตัวไหนครับหลักร้อย
หลักร้อย984 มั่นใจ9ตัวเดียวครับ
หลักร้อย 984เน้นที่9
9ตัวเดียวเลยครับเช็คแล้ว
ครับผม
956 950ครับ
ครับ956 950ชุด3ตัวนะครับตัวที่เน้นคือ56พี่น้องตัวร่องคือ50
ครับ
นะครับ76 86ก็เป็นตัวกันตัวร่องกันห่างๆไว้อีกคู่หนึ่งคือ46
ครับ
เอาชุดล่างอาจารย์
ชุดล่างนี่วิ่งไปที่2กับ7ครับ
2กับ7
2 7 2 4
ครับ
4 7 2 6
4คู่
4คู่
ครับผม
4คู่นี้ถ้าวิ่งล่างให้วิ่ง2ครับ
วิ่ง2เด่นที่2
ครับผมอันนี้ผมก็คัดเด้
ครับ
เพราะว่า2นี่น่าจะมาหลัก10พอเสกหลายสูตร
ครับ
ตัวแล้วก็มั่นใจที่สุดเม็ดเดียวคือ27ครับ
เม็ดเดียวคือ27
ร่อง24
ร่อง24
แค่นั้นครับ
46 26ตัวกัน
ครับ
เอาหมดที่แล้วนี่27บ่แม่นได้ตัวเก่าบ่อาจารย์ชุดล่างเอาชุดล่างก็ได้
ได้ตัวเก่า
ท่านผู้ชมนี่ชุดล่าง
ชุดล่างครับ
นะชุดล่างก็ได้2กับ7
ออก63
<laughs> ชุดล่างมาเขาต่อชุดบนนี่ตรงๆ65
ครับ งวดนี้ระหว่างบนกับล่างนี่
โอ้4คู่นึงนะบ่หลาย
ผมว่าต้องเข่าต้องเข่า
ชุดใดอาจารย์
เข่าทั้งสองนี่แหละ
ทั้งบนล่างเลย
ครับ
มั่นใจ
สร้างด้วยกันแล้วว่าหนักซ้ำกันเลย
เอา
มั่นใจที่สุดคือตัวนี้เลย
พี่น้องถ้าให้หาลอตเตอรี่ขึ้นตัวนี้หาไว้เลย
27เม็ดเดียวเลยครับ
27นี่บ่
ครับ
โอ้ อาจารย์ว่า
27เม็ดเดียว ล่องห่างๆไปจัก24หน่อยๆ
24
ครับแต่มั่นใจ27แห้ง
ถ้าผู้ใดบ่มัก27แต่ว่าหาตัวมาติด2ได้บ่
ได้ครับ2หลัก10เลยครับ
2หลัก10
ล่างนี่2หลัก10หาตัวมาติดท้ายเอาเลย
อาจารย์
บนนี่ หน่วยติด หน่วยบนถ้าบ่มักที่จับให้หลัก10ให้จะหาตัวมาใส่เอา
2นี่คิดว่ามาหลัก10ล่าง
หลัก10เลยครับ
ถ้าหาลอตเตอรี่นี่คือ27เลย
ครับ
24นี่ร่อง
ร่องครับ
ร่องไว้
ครับแค่นั้นนะ
ชุดบนนี่มั่นใจ6หลักหน่วย
6หลักหน่วยครับ ถ้าบ่มักหลัก10ก็ให้หาหรือสิรูดเลยก็ได้
แต่ว่า6อยู่หน่วย
ยืนอยู่ท้ายครับ
6อยู่หลักหน่วย
6หลักหน่วยครับ
ถ้าล่างนี่2อยู่หลัก10
<laughs> จะมือบ้าน
ได้ตัวเก่า
ตัวเก่า จับพลิกก็สิครับ
ได้ตัวเก่าท่านผู้ชมนะครับผม
ครับผม
อาจารย์เพิ่นว่าได้ตัวเก่านะครับ
ครับมั่นใจครับ
หลักร้อย984ได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นแนวทางพี่น้องครับ นะครับอาจารย์สิงห์ได้พี่น้องเด้อนะครับงวดวันที่1กันยายน 2568นะครับผมเหล็กเด่นเหล็กวิ่งบนนะ5กับ6เด่นที่6นะครับอาจารย์เพิ่นก็เน้นย้ำว่า6อยู่หลักหน่วย
หลักหน่วย
นะครับ6อยู่หลักหน่วย
2อยู่หลัก10หลัก
นะครับผม จับคู่กับ เด่น6ร่องหาได้พี่น้องเด้อนะครับ5 6 7 6 8 6 5 0นะครับ4 6นี่กันห่างๆนะครับธรรมดาจะมีแค่4คู่
ครับ 4คู่
แต่ว่ามี4 6มาอีกคู่หนึ่ง
ครับผม
เน้นที่56นะครับตัวรอง50นะครับผม3ตัวหลักร้อย9 5 6 9 5 0หลักร้อย9 8 8 4มี9มี8มี4
ครับ
ครับผม วิ่งล่าง2กับ7
ครับ
นะเน้น2อยู่หลัก10
2หลัก10
2 7 2 4 4 7 2 6นะหาลอตเตอรี่ไว้เลยเพิ่นว่า27ตัวรอง24มั่นใจคักเลยมองว่าอาจารย์
ครับผมเช็คอยู่ตลอดเลยว่าผมจะได้เล็กหน่อยๆคู่นะ
ถ้าได้มากแหละถ้าได้เขามั่นใจเขาอีกคนเนี่ย
เข้าครับ
งวดเมื่อกี้ก็มาตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
มาที่เขาบนกับเขาล่างเลยหมดนี่นะตัวที่ผมเน้นให้นี่นะ ถ้าพลาด27ก็จะเป็นตัวร่อง24เลย ตัวนี้ถ้าพลาด956นี่ มันอาจจะเป็น946ตัวร่องก็ได้ เพราะหากับ4นี่ ผมบ่มั่นใจแต่มั่นใจหาหลายกว่า4
เน้น56
เน้น56
ถ้าบ่มาก956จะเป็น946
946ครับ
โอ้แต่ว่าบ่ได้เขียนให้
ครับ
50นี่มักบ่หรือจังไดคือมัก6หลักหน่วยคือเอา50เป็นตัวร่อง
เพราะว่าผมพยายามจับหลักหน่วยนี่มันจะได้0กับ6เป็นเลขคู่
ครับ
ถ้าจับ0มาคัดแล้ว0นี่ส้นแค่2สูตร
ครับ
แต่ตัวนี้ส้นไป6สูตร
ครับ
ก็เลย มั่นใจ56มั่นใจหลัก10 5ครับ
ครับ
ถ้าพลาด56ก็จะเป็น50
ครับ
เกินหลัก10พลาดปั๊บนี่จะเป็น46เลยเพราะ6มันยืนอยู่แล้วครับ เพราะว่าน่าจะเป็น956หรือ946
คือบ่จับ46มาเป็นตัวร่องถ้ามั่นใจว่าถ้า56บ่มาจะเป็น46อาจารย์คือให้เป็นตัวกัน แต่ถ้าผู้ใดมักกะ ติดไปเลย
ติดไปครับ
ถ้า956บ่มาจะเป็น946
ครับ
แต่ว่าบ่ได้เขียนให้นะครับเนาะ
ครับครับ แต่ว่ากับ ถือว่ากันไว้ครับ
ถือว่ากันไว้
เน้นถ้าคู่นี้ที่เหลือกับกันนิดหน่อยๆก็ได้ครับ
เอาท่านผู้ชม นะครับ
เออ
อาจารย์ว่าถ้าผู้ใดมักนะครับท่านผู้ชม956นะครับตัวร่องกับ946ไว้น้ำแน่นะครับถ้าห่อ56บ่มา จะมาตัวเก่าบ่พี่เดียว
เปลี่ยนไปได้ครับ
นะครับ7686ได้พี่น้องได้ออาจารย์เพิ่นว่า6หลักหน่วย
6หลักหน่วย
งวดที่แล้วนี่หาหลักหน่วย
สูตรเก่าเข้าอีกแล้วครับมั่นใจ
มั่นใจ
ครับมั่นใจบนล่างได้เฮ่บนล่าง
ได้เฮ่แท้ เอานะครับท่านผู้ชม มาหาอาจารย์ก็มาสู่รอบพี่น้องนะครับผมงวดบ่เขาก็มานะพี่น้องเนาะเพราะว่าให้ FC ได้เห็นเพราะงวดที่แล้วนี่ก็เขา65ตรงๆ เขาแล้วเดินดีที่บาทนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชม
ถ้าได้เข้ากับ2-3งวดแล้วครับ
แมน นะครับงวดบ่เขาก็มีพี่น้องมาหาอาจารย์แต่ว่าบ่เฒ่าก็มาตลอด นะครับท่านผู้ชม เอานะครับผมอาจารย์ก็ ลงให้เลยบ่ต้องรอนะครับท่านผู้ชมหามาคาชอบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ชุดบนเน้นคู่ใดกว่าอาจารย์
บนนี้56ครับ
56
วิ่ง6บนจับ56
6หลักหน่วย
6หลักหน่วยถ้าวิ่งให้วิ่ง6ครับ ล่างนี่เน้นไปที่2 2หลัก10ให้วิ่ง2ครับวิ่งบน6วิ่ง2ล่างครับ
ชุดบนเน้น56ด้วยพี่น้องได้จะมี4คู่
มี
56 76 86แล้วก็50ตัวกันห่างๆคือ46
ครับ
นะครับเน้นคือ56ตัวร่อง 50นะครับล่าง2กับ7พี่น้องเด่นที่2
ครับ
2 7ตัวเน้นหาลอตเตอรี่ไว้เลย
มั่นใจตัวนี้แหละ
2 4ตัวร่องนะครับ47 26นะครับตัวกันไว้
น่าจะบ่กลับน่าจะตรงๆ
ตรงๆได้ป่ะอาจารย์
ครับพอเช็ครายละเอียดแล้ว
เป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับเอาขอบคุณอาจารย์สิงห์ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนให้โชคให้มานสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
ให้โชคให้มัน